ตัวคันจิเป็นคำสำเร็จรูปเลยเหรอครับ คำตอบก็คือไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเซไตมาทำความเข้าใจคันจิแบบง่ายๆสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะ คันจิมันคืออักษรภาพนะ ในหนึ่งตัวมันเหมือนภาพศิลปะภาพหนึ่งค่ะ แล้วก็ไอ้ภาพเนี้ยไม่ว่ามันจะไปอยู่บนไหนบนโลกใบนี้ไปผสมกับอะไรก็แล้วแต่ ภาพนั้นจะยังคงเป็นภาพเดิม วิธีเขียนเหมือนเดิมเด๊ะๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่มาคู่กับภาพที่ไปด้วยกันเสมอ ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยก็คือ ความหมายที่ซ่อนอยู่ในแต่ละภาพนะคะเพียงแต่ว่าคันจิหนึ่งตัวบางทีมันไม่ได้มีความหมายแฝงแค่หนึ่งความหมายเท่านั้น คันจิบางตัวนะมีความหมายแฝงมากกว่าหนึ่งความหมาย เราก็ต้องจำให้หมดว่าเออคันจิตัวนี้มันหมายความอย่างนี้ได้ด้วยแบบนี้ได้ด้วยนะอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือสองส่วนที่ไปไหนก็คือไม่เปลี่ยนแปลงไปก็คือตัวอักษรวิธีการเขียนกับสองความหมายที่ซ่อนอยู่นะคะ ไม่ว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนก็ตามไม่ไม่เปลี่ยนแปลงไป แต่คราวนี้สิ่งที่ยากสำหรับคนไทยก็คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือ วิธีการอ่านออกเสียงคันจิของแต่ละตัวค่ะ คันจิบางตัวมีตัวที่เยอะๆเลยนะ อาจจะมีวิธีการอ่านประมาณ แปด วิธีอย่างเงี้ยก็มีนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยยากนะ แล้วถามว่า อ้าวเซไตแล้วมันอ่านแบบไหน ตอนไหนอ่านแบบไหน ตอนนั้นอ่านแบบนี้ ตอนนี้อ่านแบบนั้น มันคืออะไรยังไง ก็ต้องไปท่องกันแบบตะบี้ตะบันเลยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีสองหลักการเนาะ ก็คืออ่านแบบเสียงองโยมิกับคุงโยมิก็ตามนะ แต่ในองโยมิบางทีอาจจะมีสามเสียง คุงโยมิมีอีกสามเสียง แสดงว่าคันจิตัวนั้นสามารถออกได้อย่างน้อยกี่เสียงแล้วนะคะหกเสียงอะไรแบบนี้เราก็ต้องไปท่องจำเท่านั้นค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากการท่องจำอ่านบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ แค่นั้นเองนะคะ